ความรู้สึกวันนั้นอะกับคลิปเนี้ย จะให้ดิฉันถอยยังไงอีก
อืม
ฉันดิฉันถอยจะไม่รู้ถอยยังไง
ก็ ยังไงมันก็รู้สึกถึงความรู้สึกวันนั้นน่ะนะคะเพราะว่าวันนั้นมันเป็นวันที่เขาเรียกว่าเราก็สุดๆอ่ะคือเราก็พยายามทุกอย่างอะไรที่เป็นเงื่อนไขของความขัดแย้งเราก็พยายามปลดให้ในสิ่งที่เราทำได้เราก็ปลดให้แต่ว่าพอปลดไปปลดมาก็ยังถูกไล่ปัญหาคือถูกไล่อย่างอย่างรุนแรงเราก็รู้สึกว่าเรา เราก็ หนักอ่ะเราก็ถูกไล่แบบเหมือนขับออกไปอะค่ะเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราเป็นคนไทยด้วยกันเราไม่อยากเห็นภาพของคนไทยด้วยกันอ่า ขับไล่กันออกไปขนาดนี้เราไม่มีโอกาสที่พูดมันก็เลยสุดๆก็เลยเป็นวันนั้นเป็นที่มามันอัดอั้นอยู่ข้างใน
อัดปุ๊บวันนั้นร้องไห้หลังจากที่ให้แถลงข่าวปุ๊บมดดำเชื่อว่าคลิปนี้ TikTok เต็มไปหมดเลยเนาะ
วันนั้นที่รีบเดินหนีเพราะไม่อยากไม่อยากร้องไห้ต่อหน้าคน
แสดงว่าข้างหลังไปร้องไห้ต่ออีก
ใช่ค่ะ
ไปร้องไห้ต่ออีกก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่งอ่ะ
ก็ต้องต่อค่ะ ถามว่ามันโอ้ยถ้ามันอยู่ในตรงนั้นน่ะนะ เชื่อว่าสถานการณ์นั้นผู้หญิงหลายคนก็คงร้องไห้อะค่ะเพราะว่าก็พยายามเข้มแข็งที่สุดแล้ว แต่ว่ามันหนักจริงๆต้องบอกว่าณวันนั้นเจอหนักจริงๆนะคะแล้วก็ บางทีก็ เหมือนกับคนขับพวงมาลัยอยู่อะคุณอยากจะปล่อยแล้วอะ คุณไม่ไหวแล้วคุณจะจะปล่อยแต่คุณปล่อยไม่ได้เพราะรถกำลังขับอยู่ฉะนั้นคุณก็ต้องประคองให้รถนั้นไปแม้ว่าจะมันผ่านถนนลูกรังยังไงก็ตามเราก็ต้องอยู่จนมาตอนวันนั้นที่บอกว่าคนไม่ไหวลุกขึ้นมาบอกจะบอกแล้วว่าดิฉันขอยอมตายบนสนามประชาธิปไตย